สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนในวิชาสังคมศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องลักษณะทางกายภาพเกี่ยวกับภูมิอากาศ ภูมิอากาศคืออะไร คือลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นเป็นประจำติดต่อกันเป็นเวลานาน เป็นลักษณะอากาศโดยเฉลี่ยของท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่ง ซึ่งในแต่ละจังหวัดอาจจะมีภูมิอากาศที่เหมือนหรือแตกต่างกันไป ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อภูมิอากาศได้แก่ ความใกล้หรือไกลทะเล อิทธิพลจากพื้น น้ำ บริเวณที่อยู่ใกล้ทะเลจะมีฝนตกและมีความแตกต่างของอุณหภูมิระหว่างวันน้อย มีฝนน้อยจะมีความแตกต่างของอุณหภูมิระหว่างวันมาก ลักษณะภูมิประเทศ ความสูงของพื้นที่ ที่สูงและภูเขาย่อมมีอากาศหนาวเย็นกว่าพื้นราบ การวางตัวของภูเขา ภูเขาขวางกั้นทิศทางลม ทำให้ด้านต้นลมมีฝนตกชุก ส่วนด้านปลายลมเขตเงาฝน ทิศทางลมประจำ ลมประจำที่พัดผ่านประเทศไทยมี2ชนิด คือ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ เป็นลมที่พัดพาไอน้ำและความชื้นจากทะเล และมหาสมุทรเข้ามา ทำให้มีเมฆมากและมีฝนตก ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นลมที่พัดเอาความหนาวเย็นและความแห้งแล้งจากพื้นแผ่นดินใหญ่ทางตอนเหนือเข้ามา ภูมิอากาศมีอิทธิพลต่อการประกอบอาชีพและการดำเนินชีวิตของมนุษย์ในด้านต่างๆ อิทธิพลต่อการประกอบอาชีพ เช่น คนภาคเหนือเลือกปลูกพืชเมืองหนาว คนภาคใต้ต้องดูสภาพอากาศในการออกเรือหาปลา อิทธิพลต่อการดำเนินชีวิต คนภาคเหนือต้องใส่เสื้อผ้าหนาและหลายชั้นเพราะอากาศหนาว คนภาคตะวันออกเฉียงเหนือต้องใส่เสื้อผ้าบางเพราะอากาศร้อน สภาพอากาศที่เหมาะกับการดำเนินชีวิต คืออากาศที่ไม่ร้อนและไม่หนาวเกินไป สภาพอากาศที่แปรปรวนมักส่งผลต่อร่างกายของมนุษย์ทำให้เจ็บป่วยได้ วันนี้คุณครูมีการบ้านเกี่ยวกับภูมิอากาศ คุณครูมีเฉลยเอาไว้ให้แล้ว1ข้อ ที่เหลือนักเรียนทำเอง อย่าลืมทบทวนบทเรียน พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ